จิโน่อีกมีเปล่าแถวพี่ จากตำนานปกรณัมกรีกที่มีหญิงสาวต้องคำสาปให้มีร่างกายอัปลักษณ์และมีงูอยู่บนหัว เธอผู้นั้นมีนามว่าเมดูซ่า หากผู้ใดสบตากับเมดูซ่าจะต้องคำสาปกลายเป็นหินทันที จนกระทั่งเทพเพอร์ซิอุสบุตรชายของซุสได้เลือกให้บุกเข้าไปที่ถ้ำของนางเมดูซ่าพร้อมกับดาบที่แหลมคม และโล่ศักดิ์สิทธิ์ที่เงาดั่งกระจกที่ได้รับจากเทพีอาธีนา จึงทำให้เขาพร้อมที่จะสู้รบกับนางเมดูซ่า โดยการมองเมดูซ่าผ่านโล่ที่มีความเงาเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ต้องสบตาและทำให้ไม่โดนคำสาปเหมือนกับนักรบคนอื่นๆ หลังจากเพอร์ซิอุสได้ทำการตัดหัวเมดูซ่าจนสำเร็จ และนำหัวของนางไปถวายกับเทพีอาธีนาและเทพีอาธีนาได้ประทับหัวเมดูซ่าเข้ากับโล่ศักดิ์สิทธิ์ เกิดเป็นการปิดตำนานนางปีศาจเมดูซ่านับจากนั้นสืบไป
ขอเสียงปรบมือให้กับสิงหาสีม่วงเลยค่ะ